เอาละ
ไปไหนยังไม่ได้เริ่มคำถามเลย
มาก่อนก่อนมา
อ๋อ ละคร Hypnotic จิตสะกดแค้นดีมากๆเลยนะคะ
ถามละครอ่ะเป็นไงบ้างร่วมงานกับช่องวัน
สนุกมากค่ะ เป็นบทที่ เหมือนตอนมาคุยกับพี่ป้อนน่ะก็บอกว่าแบบอยากลองรับอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาจริงๆด้วยค่ะ
อืม
คือบทนี้ยากมากค่ะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องทำการบ้านเยอะ แล้วก็ต้องเหมือนคุยกับพี่กู่ตลอดอะค่ะ ว่าแบบต้องเป็นยังไงตัวละครนี้มันจะ balance ตรงไหนอะไรเงี้ย ยากเหมือนกันค่ะ
อืมเรียกว่ารับน้องได้ดีเลยไหมช่องวันรับน้องได้ดี
แต่ รับน้องได้ดีมากค่ะ เปิดเรื่องแรกมาก็ยากมากคือ แต่ว่ามันสนุกค่ะ มันท้าทาย
อืม
แต่ว่ามันก็โหดอยู่
มันก็
อืม
แต่เหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเกี่ยวกับจิตวิทยา
ค่ะ ก็ได้ research เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือ ด้วยเหมือนที่พี่กูบอกไปว่าด้วยพื้นฐานเรื่องอ่ะมันมีความ base มาจากความเป็นจริงใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไปแต่งเติมให้มันแบบสนุกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ เหมือนต้อง research แล้วก็จินตนาการไปด้วยค่ะพร้อมๆกัน
ที่จริงเราต้องไปหา ref เลยไหมว่าหมอที่สะกดจิตเขามีจริงหรือว่าเขาต้องทำอย่างนี้ในตามวิชาการแพทย์เลยไหม
ก็จริงๆยังไม่ทันต้องหาเลยค่ะ ทีมเขียนบทก็ส่งคลิปมาเป็นแบบตุดๆๆๆเลยใช่ค่ะว่าแบบมันมีแบบนี้นะ
reference อย่างนี้เลยเหรอ
มันมีแบบนี้ลองดูว่าจะแบบไปใน way ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็จะมีแต่งเติมบ้างเพื่อความสนุกแล้วก็แบบมีต้องถ่ายกับเทคนิคกล้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุก
มันยากไหมที่ต้องเล่นให้คนเชื่อว่าเราสามารถสะกดจิตเขาได้
เออ
เออ
อะไรจะ
เดี๋ยวหนูจะสะกดจิตพี่เลยค่ะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ไม่
ยังไงยังไงมันมีวิธียังไงที่ทำให้รู้สึกว่าคนเชื่อว่ามัน
โหจริงๆเราก็ต้องเชื่อก่อนแหละค่ะ แล้วก็ research มาให้แน่นพอสมควร แล้วก็ไปกับจินตนาการที่พี่กู่แล้วก็ทีมเขียนบทสร้างขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็ประมาณนั้นค่ะ
คิดว่าการสะกดจิตมันเหมาะกับคนที่เจอปัญหาแบบไหนถึงจะต้องได้รับการบำบัดอย่างนี้
ในชีวิตจริง
โอ้โห อันนี้ไม่ตอบได้ไหมอาจจะลึกไปค่ะ
ๆ
ใช่คือถ้ามีอะไรอย่างงี้ไปคุยกับ
เป็นคำตอบ
นักบำบัดอ่ะ
จิตแพทย์แล้วก็
แค่
อ่ะ
บำบัดจริง ๆ ดีกว่าค่ะ อย่าให้หนูแบบชี้แนะอะไรขนาดนี้เลยค่ะมันอาจจะละเอียดเกิน
เออ แล้วจริงๆเราสะกดจิตเองตัวเองได้ไหม ตามบทที่เราอย่างเงี้ยเล่นมาเรา
เออ อืม
ให้เหมือนหนูสะกดจิตตัวเองเหรอคะ
เออที่ตามที่เราที่เขาบีบมาไงในบทไง
ไม่ เราไม่ต้องมาใช้กับตัวเองค่ะ ไม่ได้เอามา
อืม อืมอย่างพอเล่นเรื่องนี้มันเหนื่อยแค่ไหนเพราะว่าพี่กู่เขาก็เป็นคนจริงจัง
เออ
ก็ เขาเป็นคนเข้มข้นดีกว่าค่ะ คือเขาค่อนข้างละเอียดเข้มข้นแล้วก็แบบไม่ปล่อยเลยอะค่ะ อะไรที่เขาดันไปจนสุดได้เขาจะ พุชมันไปจนสุดทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เหนื่อยไหม เหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจค่ะ เพราะว่าร่วมงานกันสบายใจมาก
เออ
ค่ะร่วมงานกันกับทีมกับพี่กูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบจริงๆบรรยากาศกองน่ารักมากๆค่ะ
แล้วมี
แต่ว่าแค่อาจจะเรื่องพอเข้าไปเป็นตัวละครมันก็สวิตช์ไปอีกโหมดนึงก็อาจจะ
มันไม่ได้ยิ้มเลยเหรอณิชา
เออ
เออ
ที่ดีไซน์ตัวละครนี้ไว้ด้วยก็คือเป็นคนที่ยิ้มไม่เป็นด้วยค่ะ
โอ้
ใช่เป็นหนึ่งในส่วนลึกๆของ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไม่จริงเราต้องแสดงออกทางด้านไหนถ้ามันไม่ได้ยิ้มอะ
หน้าหรือแววตา
สายตาอย่างเดียวหรือว่า
สายตาค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีพัฒนาการของตัวละครด้วยก็ต้องรอดูไปค่ะ
อืมแต่เราไม่หดหู่กลับบ้านเนอะ
ไม่หดหู่แต่ว่าห่อเหี่ยว
ทำไมอะมันต่างกันยังไง
ได้
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราติดกลับบ้านไปด้วยอะไรเงี้ย
เออเราเอากลับบ้านไปด้วย
มันไม่ติดกลับบ้านค่ะเพราะว่า มันติดไม่ไหวค่ะมันเหนื่อยมากจริงๆมันต้องทิ้งเลยค่ะหมายถึงว่าพอเข้าไปปุ๊บแล้วออกมามันต้องทิ้งเลยแล้วก็พอกลับบ้านปุ๊บหนูก็อยากแบบ enjoy ชีวิตส่วนตัวเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ถ้า keep ไว้นานๆมันอาจจะเหนื่อยเกินเลยค่ะใช่
อืมอืมอืม
แสดงณิชาก็เป็นคนที่แยกระหว่างเรื่องงานกับเรื่อง
ก็จริงๆ ก็ แยกได้ค่ะใช่อืม
อืม
อ่ะล่าสุด
ครับ
ที่แบมแบมโพสต์
คำว่าล่าสุดน่ากลัวมากเลย
น่า
ที่แบมแบมโพสต์แล้วคนว่าเออแบบเหมือนโยงว่าเป็นเราที่แบบมีคนเข้ามาคอมเมนต์
ค่ะ
toxic ใส่
เออ
อืม
อืมก็ เออ คำถามคืออะไรเหรอคะ
คำถามคือว่าสิ่งที่แบมแบมโพสต์เพื่อรู้สึกว่าเขาไปทัวร์ไปลงเรา
อืม
อ๋อ
ในเรื่องที่ซีนจูบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาเลย
อ๋อ จริงๆส่วนตัวหนูเห็นใจแบมมากกว่าค่ะที่เขาต้องออกมาทำอะไรแบบเนี้ยในช่วงเวลานี้
อืม
และเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาควรได้แบบ appreciate กับผลงานที่เพิ่งออกมาค่ะแบบ
อ่า อืม
อืม
ทั้งแบมเองทั้งทีมเขาคนรอบตัวเขาแฟนคลับของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่เขาสมควรได้
อืมอืม
appreciate กับงานที่เขาทุ่มเทมาค่ะแล้วก็แบบอยากให้ทุกคน
อืม
โฟกัสกับงานอัลบั้ม Hometown ของเขาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
ยินดีเออ
เขาตั้งใจกันนะคะเราทำงานกับทีมเราเห็นทีมตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนั้นไม่น่ามากวนเขาตอนนี้เลยแบบเขาน่าจะได้
อืมอืมอืม
appreciate กับงานที่เขาได้ทำมา
อืม
จริงๆพี่ณิชาได้เจอคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้ไหมคะที่แบบว่า
เออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
ที่ toxic เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวเรา
อืม
เอาจริงๆหนูเป็นคนไม่ค่อยได้อ่าน
ไม่ค่อย
ค่ะ คืออาจจะดู feedback แบบตัวงานจริงๆอะค่ะ
อืม
เรื่อง MV เรื่องอะไรหนูว่าคนก็ชอบกันเยอะนะแล้วก็แบบหนูรู้สึกว่า
อืม
งานทุกอย่างมันออกมาดีมากๆเลยทั้ง listening party ที่เพิ่งจัดไปแบบทั้งเพลงทุกเพลงในอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ MV ด้วยทุก MV เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า คือมันออกมาดีมากๆเลยอะค่ะเราก็เชียร์ค่ะอยากให้ทุกคนเห็นสิ่งนั้นกันเยอะๆค่ะ
อืม
ติดตามผลงาน
แล้วถ้าไม่อ่านมันจะทำให้เรานอยบ้างไหมสมมติถ้าเรา มีโอกาสได้อ่าน
ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ถ่ายซีรีส์เนี่ยแหละค่ะ <laughs> เลิกตีสองตีสามตลอดเลยมันไม่ได้มานั่งเช็คละเอียดขนาดนั้นด้วยค่ะแต่ก็พอได้ยินมาบ้างแต่ก็รู้สึกว่าคือสำหรับตัวหนูเองหนูรู้สึกว่า
อืมอืม
เข้าใจได้ทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดเห็นนะคะแต่ว่า
อืม
โฟกัสผลงานที่เขาตั้งใจทำเพื่อแฟนๆดีกว่าค่ะ
อืม แสดงว่ามันก็ยังไม่ได้มาถึงหรือว่าณิชายังไม่ได้รับรู้มาขนาดนั้นว่า
ก็ รับรู้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ take แล้วกัน
อ๋อยังไม่ได้ action ออกไป
ค่ะเพราะบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งเราไปทำอะไรไม่ได้ค่ะไปบังคับให้ใครมาแบบ
เออ
คิดแบบที่เรา
ชอบ
เออ
คิดไม่ได้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าขอโฟกัสกับการถ่ายละคร
เออ
ใน part การทำงานของเราแล้วก็อยากให้คนโฟกัสกับผลงานของแบมอะค่ะอัลบั้มเขาทั้งอัลบั้ม
เออ จริงๆพี่ย้อนกลับไปฉากจูบอันนั้นมันมีเหตุผลหรือว่ามันจำเป็นแค่ไหนที่ต้องแบบเพราะว่าณิชาก็ดู ไม่เคยเห็นภาพนี้เหมือนกัน
เออ
ไม่เคยได้ยังไงอะ
อันนี้มันดูแบบ
ละครไง
<laughs> หนูเล่นละครมา 10
มันดูแช่นาน
นอกจากในละคร
กว่าปีนะคะ
ใช่ในละครแต่ในนี้มันดูแช่นาน
ไง เออ
มันดู
ไปอะหลายๆฉาก
หมายถึงว่าริมทะเลณิชาคิดอะไรอยู่
มันดูว้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือจริงๆฉากอะไรประมาณเนี้ยแบบคนรักหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เออปัญหา
เออ
หนูก็เล่นมาในละครหลายเรื่องมากนะคะ
เออ
แบบ ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติของนักแสดงใน part หนูนะหนูก็รู้สึกว่าถ้าอะไรที่จะทำให้ MV หรืองานมันออกมาได้สมบูรณ์แบบกับความรู้สึกของคนดูที่สุดเราก็อยากจะเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
อืม อืมอ่ะแล้วใน
หรือเราคิด
part ของแบมล่ะ
ใน part ของแบมคืออะไร
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขาไงเราด้วยความที่เราเล่นละครมาเยอะเราได้มีการบอกไหมว่ามุมนี้มุมนั้นหรือว่า
เออ
อ่าเขา
เออ
ไม่บอก
อาจจะ
<laughs> ไม่ได้บอกค่ะเราก็ ทุกคนก็ฟัง brief จากผู้กำกับค่ะใช่
เออ
หรือเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นแบมแบมมันเลย
มัน
คนเลยจับ
มันเลยดูมีดรา
เลยเกิด
ต้อง
ม่า
รถทัวร์
เออมันเลยมีทัวร์
มันเลยดูมีดราม่า
โอ้ยอย่าดราม่ากันเลยแบบ
เออ
เออ
งานเขาทำออกมาแบบตั้งใจทำด
เออ
เออี
ๆอ่ะแบบอย่าดราม่าเลยค่ะดูงานที่มันน่ารักดีกว่า
เออ เราอยากให้ดูทั้ง MV ไม่ได้อยากให้ดูแค่ภาพแคป
แค่จูบเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเออ
ก็ดูเป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่เขาแบบตั้งใจทำออกมาดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ณตอนนั้นที่อยู่กองเขาตั้งใจแค่ไหนกับการที่แบบ
โหก็ทีมงานเยอะมากๆ แล้วทุกคนตั้งใจทำงานมากๆค่ะ ทุกคนแบบโฟกัสกับการทำงานมากๆ แล้วก็การถ่ายทำก็ smooth มากแบบหนูเองก็ enjoy มากเพราะว่าก็เป็นกองใหม่ไม่เคยเจอด้วยแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะค่ะมีซีนแบบใต้น้ำมีซีนแบบวิ่งเล่นอะไรกันอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีค่ะ
อืมอืม อืม
มีการได้คุยกันถึงว่าจะมีการร่วมงานกันอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
หลังจากนี้
พอในเมื่อเออมันจอยขนาดนี้
เออยังไม่มีค่ะ
อ่ะอย่างพอเกิดดราม่างี้เขามีคุยกับเราไหมติดต่อเรามาหรือว่า
เออ
เออจริงๆเขาก็เหมือนเกรงใจแล้วก็
อ๋อ
ขอโทษเฉยๆแต่หนูแค่รู้สึกว่าไม่ต้องเลยคือแบบ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นสำหรับเรา
อ๋อคืออยากให้ ไม่เป็นไรเลยค่ะใช่
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่ใช่อยากให้ทุกคนโฟกัสกับงานดีๆที่เขาทำออกมาด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เราจะแต่งงานมันหรือว่าไงพี่ยังติดใจอยู่เหรอ
เออ
โห เชียร์พี่ไผ่ให้แต่งงานกับ
อ๋อก็เห็น
อ๋อ
น้องซานค่ะ
นิชาพูดมาพี่เลยตกใจ
เชียร์คนอื่นไปก่อนเนาะ
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะเขาเป็นคู่ที่น่ารักค่ะ
ว่าเราจะแต่ง
เออแต่พี่ยังเชียร์ณิชาได้อยู่ใช่ไหม
เชียร์อะไรอ่ะ
ถามเฉยๆยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ เชียร์ในละครจิตสะกดแค้นก่อนแล้วกันค่ะใกล้
เออ
on แล้วนะคะ 29นี้นะคะ
ณิชาดูมีอะไรนะ
เออ
หนูไม่มีนะพี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ให้สารภาพก่อน
โอเคจบแต่เพียงเท่านี้
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ